เรียนท่านประธานรัฐสภาที่เคารพครับผมนายปิยรัฐ จงเทพครับผู้แทนราษฎรเขตพระโขนงบางนากรุงเทพมหานครพรรคก้าวไกลในฐานะสมาชิกรัฐสภาครับท่านประธาน ขอเรียนตามตรงครับว่าแถลงการ นโยบายนี้นะครับที่ มีเรื่องของหลักการยุติธรรม กระบวนการปฏิรูปกฎหมายหลักสิทธิมนุษยชนการเสริมสร้างหลักนิติธรรม การพัฒนาประชาธิปไตย ต้องยอมรับครับว่ามีมาตรฐานต่ำกว่านโยบายของรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาที่เคยแถลงนโยบายไว้ณรัฐสภาเมื่อปี 2562 ครับท่านประธาน ผมกล่าวเช่นนี้ไม่ได้กล่าวเกินจริงนะครับท่านประธานตัวอย่างการแถลงนโยบายครั้งนั้น และครั้งนี้ต่างกันอย่างสิ้นเชิงครับท่านประธาน คำว่าหลักสิทธิมนุษยชน ก็มีอยู่สั้นๆประโยคเดียวในหน้าที่ 13แล้วเมื่อลองนำไปเปรียบเทียบกับนโยบายของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาที่มีแถลงไว้ในหน้าที่ 29 และ 30 ได้ระบุหัวข้อการปฏิรูปกระบวนการยุติธรรมตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำไปจนถึงปลายน้ำมีการเน้นไปเรื่องกระบวนการคุ้มครองสิทธิมนุษยชน และให้รายละเอียดในการพัฒนาระบบกฎหมายเป็นลำดับขั้นตอน แต่เรามาถึงตรงนี้ครับต้องยอมรับนะครับว่าแม้นโยบายของรัฐบาลพลเอกประยุทธ์ แถลงไปเราก็ไม่ได้จะเชื่อแล้วครับว่าจะทำได้จริง แต่อย่างน้อยที่สุดก็มีความพยายามครับที่จะระบุลงไปไว้ในนโยบายของรัฐบาล ท่านประธานครับ เราลองมาดูนโยบายในหน้าที่ 3 วรรคที่ 5 ได้ระบุสั้นๆว่าประเทศไทยนี้นะครับได้เข้าสู่จุดเปลี่ยนผ่านทางด้านกฎหมายการเมืองการปกครอง ที่ความเห็นต่างและการแบ่งแยกทางความคิดการไม่เคารพอัตลักษณ์และวัฒนธรรมที่หลากหลายทำให้สังคมอยู่ในจุดที่น่ากังวล ใช่ครับท่านใช้คำว่าอยู่ในจุดที่น่ากังวล แล้วอย่างไรต่อนะครับท่านประธาน หน้าที่ 12 วรรคที่ 3 ระบุว่าจะสนับสนุนให้มีความร่วมมือระหว่างรัฐกับประชาชนระหว่างประชาชนกับประชาชนที่มีความแตกต่างทางด้านความคิดศาสนาอุดมการณ์ ให้สามารถอาศัยอยู่ร่วมกันได้อย่างสันติสุขภายใต้หลักนิติธรรมที่เข้มแข็ง ผมขอย้ำนะครับคำว่าหลักนิติธรรมที่เข้มแข็งที่รัฐบาลระบุไว้ ผมขอถามท่านนายกผ่านท่านประธานว่า เมื่อในเอกสารระบุไว้แค่นี้โดยรูปธรรมแล้วเนี่ยจะมีวิธีการอย่างไร จะรับมือต่อเรื่องนี้อย่างไรโดยเฉพาะเรื่องของกฎหมายที่อยุติธรรมไม่เสมอภาคเลือกปฏิบัติหรือสรุปสั้นๆว่าขาดหลักนิติธรรมไม่เป็นประชาธิปไตย ท่านช่วยตอบผมหน่อยเถอะครับว่าจะมีขั้นตอนและรูปแบบดำเนินการอย่างไร ท่านประธานรัฐสภาที่เคารพครับ เราต้องยอมรับความจริงว่าประเทศของเราภายใต้ระบบประชาธิปไตยที่ไม่สมประกอบเช่นนี้เปิดโอกาสให้กลุ่มอำนาจทุนอำนาจรัฐอำนาจปืนและอำนาจกฎหมายรวมหัวกันมาเป็นผู้กำกับทิศทางความเป็นไปของเรา ซึ่งแน่นอนว่าอำนาจที่ถูกใช้เป็นเครื่องมืออยู่บ่อยครั้งที่สุดคืออำนาจของกฎหมายหรือนิยามปรากฏการณ์นี้ว่าตุลาการภิวัตน์ ซึ่งผู้ถืออำนาจอยู่ในขณะนี้จะสามารถให้คุณให้โทษกับใครก็ได้ถือว่าชอบด้วยกฎหมายแต่จะชอบด้วยธรรมธรรมทอธงนะครับหรือไม่นั้นเป็นอีกเรื่องหนึ่ง ซึ่งก็หาหลักหาเกณฑ์อะไรไม่ได้เลยครับท่านประธานอยู่ที่ว่าคนคนนั้นเป็นคนของใครเป็นใครคนคนนั้นกำลังเป็นภัยต่อคุกคามต่อสถานะทางอำนาจของพวกเขาหรือไม่ และหากพรรคการเมืองไหนไม่เชื่อฟังไม่ศิโรราบก็ถูกตัดสิทธิ์ยุบพรรคเขาเป็นเรื่องที่เห็นบ่อยครั้งเป็นการทั่วไป ปัญหาก็จะวนเวียนซ้ำซากอยู่แบบนี้มีการใช้กฎหมายเป็นเครื่องมือในทางการเมืองเพื่อทำลายกันหรือบีบให้ยอมจำนน ตามแบบที่อาจารย์ปิยบุตรแสงกนกกุลขออนุญาตเอ่ยนามครับไม่ทำให้เสียหายได้นิยามว่านี่คือการใช้นิติสงครามเป็นยุทธศาสตร์ของฝ่ายอำนาจนิยม ผมคิดว่าเรื่องนี้พรรคเพื่อไทยซึ่งเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลในวันนี้น่าจะเข้าใจและรู้สึกถึงสิ่งที่ผมกล่าวมานี้ได้ดีที่สุด หลายคนที่นั่งเป็นรัฐมนตรีอยู่ในตอนนี้ จึงจำเป็นต้องกลายเป็นคนไม่ตรงไปตรงมาเพื่อความอยู่รอดปลอดภัยภายใต้ระบบการเมืองระบบกฎหมายที่ขาดหลักนิติธรรมอยู่ในเวลานี้ ท่านประธานครับ เหตุผลที่ผมกล่าวมานั้นก็ล้วนมาจากความคิดเห็นของประชาชนที่ตั้งข้อสงสัยซึ่งรับรู้กันโดยทั่วไปครับท่านประธานว่าหากเราลองมาพิจารณาดู เราจะเห็นว่าไม่มียุคสมัยไหนอีกแล้วครับท่านประธานในสังคมเรา ที่ต่างพูดถึงและเรียกร้องความยุติธรรมพูดถึงสิทธิการแสดงออกและเสรีภาพ รวมถึงสิทธิมนุษยชนมากมายได้ขนาดนี้ ผมจึงจำเป็นต้องเน้นหนักเรื่องนี้เป็นพิเศษครับเพื่อนอกจากต้องการให้รัฐบาลได้ชี้แจงเรื่องนี้ ให้เกิดความกระจ่างแล้วผมยังต้องการให้ชี้เห็นว่านี่คือหัวใจสำคัญที่จะสร้างความปรองดองให้คนในชาตินี้ได้อย่างแท้จริง ดังคำที่ว่าความยุติธรรมไม่มีความสามัคคีไม่เกิด แล้วถ้าหากพวกเราจำได้เหตุผลที่รัฐบาลใช้อ้างและบอกกับประชาชนในการจัดตั้งรัฐบาล โดยเฉพาะล่าสุดนี้ท่านรองนายกก็ได้พูดอีกครั้งหนึ่งย้ำว่าเราต้องสามัคคีปรองดองก้าวข้ามความขัดแย้ง ผมขอถามท่านประธานว่าเราได้เห็นถ้อยคำนี้ในเอกสารเล่มนี้กันสักกี่ประโยคเชียว หรือมีไหมที่รัฐบาลได้ระบุวิธีการที่เป็นรูปธรรมว่าเขาจะสร้างความสามัคคีปรองดองให้บังเกิดขึ้นภายใต้รัฐบาลนี้ได้อย่างไร นั่นจึงเป็นเหตุผลที่ทำให้ผมไม่มีทางเชื่อเลยครับว่ารัฐบาลของท่านโดยเฉพาะ รัฐบาลที่นำโดยท่านเศรษฐานี้จะกล้าหาญพอที่จะดำเนินนโยบายตามที่ได้แถลงไว้ นะครับหากเราจำกันได้นะครับมีอดีตหัวหน้าพรรคเพื่อไทยนะครับนั่งอยู่ตรงนี้แหละครับที่ได้เคยไปเป็นรัฐมนตรีอยู่ในเวลานี้นะครับ ตบัดสัตว์จนต้องลาออกนะครับจากการเป็นหัวหน้าพรรคเพื่อไทยเพื่อเปิดทางไปผสมข้ามขั้วจัดตั้งรัฐบาลจากนั้นไม่นานก็ได้ปูนบำเหน็จเป็นรัฐมนตรีอยู่ตรงนี้แหละครับ จริงๆแล้วผมเสียดายนะครับ ผมเสียดายกับหลายๆคนที่เคยอยู่บนเส้นทาง
ครับผมขอ ครับท่านผู้อภิปรายครับข
ครับผม
อโทษครับอยากให้ถอนคำว่า ตระบัดสัตย์นะครับ มันเป็นคำที่ เสียดสีนะครับเอาอย่างนี้ก็แล้วกันคำว่าตระบัดสัตย์ท่านถึงแม้ท่านไม่ได้บอกเป็นใครแต่บอกว่าเป็นหัวหน้าพรรคก็รู้ขอช่วยถอนคำว่าตระบัดสัตย์
ท่านประธานครับตบัดสัตว์นี้มีหลายท่านพูดแล้วนะครับผมไม่ได้ไปพูดคนแรกนะครับท่านประธาน วันนี้ผมฟังทั้งวันก็มีการใช้คำนี้ตลอดนะครับ
ผมไม่ได้ยินตอนที่เขาพูดแต่ว่าเมื่อกี้รู้สึกท่านพูดท่านถอนก็แล้วคำว่าตบัดสัตย์นะครับเรากำลังจะจบด้วยดีเหลืออีกสองท่านแล้วนะฮะ เดี๋ยว
ผมถอนก็ได้ครับตบัดสัตว์นะครับเปลี่ยนเป็นโกหกแทนนะครับท่านประธาน
ครับ
ต่อนะครับท่านประธาน ครับ
อะไรครับ
เมื่อ จริงๆแล้วผมเสียดายครับท่านประธาน เพราะว่าหลายท่านเนี่ยเคยต่อสู้อยู่บนเส้นทางเรียกร้องความยุติธรรมเรียกร้องประชาธิปไตยมาด้วยกันตลอดมาวันนี้ได้นั่งเป็นรัฐมนตรีได้เป็นสสกันหลายคนกลับมาบอกว่าสิ่งที่พรรคก้าวไกลเรียกร้องและนำเสนอนั้นเป็นสิ่งที่เพ้อฝันทำไม่ได้จริงถึงทำก็ไม่มีใครครบไม่มีใครเอาด้วย นี่กำลังแสดงให้เห็นว่ารัฐบาลของคุณเศรษฐานี่ไม่ได้เชื่อมั่นในประชาชนจึงไม่ได้ความสำคัญกับกระบวนการส่งเสริมเรื่องสิทธิมนุษยชนเรื่องกฎหมายที่เป็นธรรมหรือแม้แต่เรื่องกระบวนการส่งเสริมประชาธิปไตยเลยแม้แต่น้อยครับท่านประธาน มันเพราะเหตุผลอะไรกันแน่หรือเพราะรัฐบาลของท่านไม่ได้จริงใจที่จะแตะต้องปัญหานี้ตั้งแต่ต้น ยอมอยู่ให้เป็น เลยไม่ยอมที่จะแตะต้องเรื่องใดก็ตามที่กลุ่มผู้มีอำนาจตัวจริงในประเทศนี้ไม่ยินยอม ท่านประธานครับ เรื่องนิติธรรมและกระบวนการยุติธรรมนี้เป็นเรื่องที่สำคัญนะครับท่านประธาน ก่อนที่เราจะไปพูดถึงเรื่องความสามัคคีปองดองผมว่าเรามาคุยเรื่องนี้กันดีกว่า เพราะที่ผ่านมาประชาชนต่างพูดถึงกระบวนการ2มาตรฐานบ้างละ3มาตรฐานบ้างละหรือหนักกว่านั้นคือเขาบอกว่ามันไม่มีมาตรฐานแล้วประเทศนี้ ซึ่งผมเชื่อว่านี่คือจุดเริ่มต้นของปัญหาทั้งปวงครับ ตัวอย่างที่เด่นชัดที่สุดปัญหากระบวนการยุติธรรมเรานะครับพบว่าตั้งแต่มีการชุมนุมของกลุ่มพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยมาจนถึงกลุ่มนปชกปปสและกลุ่มของคนหนุ่มสาวที่ในนามว่ากลุ่มราษฎรซึ่งการชุมนุมที่ว่ามานี้มีมาตลอดเกือบ20 ปีที่ผ่านมาเราได้เห็นประชาชนถูกดำเนินคดีติดคุกบาดเจ็บพิกลพิการจนถึงล้มหายตายจากไปก็มากมาย โดยเฉพาะเหตุการณ์การล้อมปราบคนเสื้อแดงเมื่อปี 2552 จนถึงปี 2553 ผมขอถามว่าวันนี้ความยุติธรรมอยู่ที่ไหนครับท่านประธาน มาตรฐานการอำนวยความยุติธรรม หลักนิติรัฐนิติธรรมล้มเหลวอย่างสิ้นเชิง และนั่นนำมาซึ่งรอยร้าวบาดลึกไปยังความรู้สึกของคนในสังคมยากที่จะประสานกลับคืนมาได้ ประชาชนคนตัวเล็กตัวน้อยจำนวนมากที่ได้รับผลกระทบจากเรื่องนี้ยกตัวอย่างเช่นการใช้กฎหมายปิดปากและละเมิดสิทธิมนุษยชนไม่ว่าจะเป็นกฎหมายอาญาหรือพรกฉุกเฉินหรือกฎอัยการศึกที่ประกาศใช้ในบางโอกาส ยิ่งในช่วง3 ปีหลังที่ผ่านมานี้ตัวเลขผู้ต้องหาและจำเลยคดี ทางการเมืองอยู่ราวร่วมกว่า 1,169 คดี มีผู้ถูกดำเนินคดีแล้ว 1,890 คนมีเยาวชนอายุต่ำกว่า 18 ปีกว่า 284 คนซึ่งทั้งหมดนี้คือคนที่เรียกร้องสิทธิทางการเมืองตามความเชื่อของพวกเขาโดยบริสุทธิ์ใจนะครับท่านประธาน และปัจจุบันมีผู้ต้องขังรวมถึงนักโทษคดีทางการเมืองและความคิดยังคงถูกจองจำในเรือนจำทั่วประเทศนี้ทั้งคดีถึงที่สุดแล้วและยังอยู่ในขั้นตอนของฝากขังไม่ได้รับการปล่อยตัวชั่วคราวมากกว่า 20 คน นี่หากนับรวมเฉพาะคดีที่เกิดจากมูลเหตุทางการเมืองตั้งแต่ปี 2548 จนถึงปัจจุบันคาดว่ามีประชาชนถูกดำเนินคดีแล้วมากกว่า 5,000 รายซึ่งในจำนวนนี้เกินครึ่งเกิดจากผลพวงของการรัฐประหารทั้งสองครั้งล่าสุดที่ผ่านมา ท่านประธานครับผมจำเป็นต้องถามท่านนายกผ่านท่านประธานครับว่าท่านนายกจะมีวิธีการแก้ไขหรืออำนวยความยุติธรรมนี้ให้กับประชาชนที่ว่ามานี้อย่างไร ท่านนายกจะมีนโยบายปรับปรุงและแก้ไขกฎหมายที่ละเมิดสิทธิเสรีภาพและรวมถึงกฎหมายที่ถูกใช้เป็นเครื่องมือทางการเมืองเช่นกฎหมายอาญามาตรา 112 กฎหมายอาญามาตรา 116 พรบคอมพิวเตอร์ฉบับพ.ศ. 2560 หรือไม่อย่างไรครับท่านประธานช่วยฝากท่านนายกด้วยนะครับ อีกคำถามหนึ่งครับท่าน ประธานครับฝากท่านนายกนะครับตอบนะครับขออนุญาตถามผ่านท่านประธานครับว่า รัฐบาลของท่านพร้อมที่จะให้สัตยาบันธรรมนูญกรุงโรมว่าด้วยเรื่องศาลอาญาระหว่างประเทศหรือ ICC เพื่อวัตถุประสงค์ให้รับรองเขตอำนาจศาลอาญาระหว่างประเทศให้สามารถเปิดทางเอาผิดต่อผู้ที่ก่อให้เกิดอาชญากรรมต่อมนุษยชาติและยุติการลอยนวลพ้นผิดของผู้ก่อการ ถามว่าท่านพร้อมที่จะลงนามหรือไม่อย่างไร ท่านประธานครับอย่างไรก็แล้วแต่ผมคิดว่ารัฐบาลไม่ควรจัดให้กลุ่มคนคิดต่างจากรัฐว่าเป็นปัญหาหรือเป็นภัยคุกคามของรัฐ รัฐบาลจึงไม่ควรใช้กฎหมายพิเศษหรือกฎหมายความมั่นคงเข้าไปดำเนินการกับพวกเขาอย่างเอาเป็นเอาตาย เพื่อสร้างปัญหาใหม่ย้ำปัญหาเดิมให้ยากที่จะแก้ไขได้ อย่างกรณีที่มีชาวบ้านที่ไม่ได้รับความเป็นธรรมจากการใช้คำสั่งคสช.เพื่อเกี่ยวกับนโยบายทวงคืนผืนป่าซึ่งมีประชาชนจำนวนมากครับที่เดือดร้อนถูกดำเนินคดี เป็น จำนวนมากดังนั้นผมขอถามท่านนายกผ่านท่านประธานสภาว่ารัฐบาลของท่านจะมีนโยบายอย่างไรต่อการบังคับใช้กฎหมายความมั่นคงและการใช้ประกาศหรือระเบียบที่ละเมิดสิทธิมนุษยชนกับประชาชนอย่างไร และไหนจะมีคนไทยจำนวนมากที่ต้องหลบลี้หนีภัยทางการเมืองไปเจ็บไปตายและถูกบังคับให้สูญหายยังต่างประเทศซึ่งจำนวนไม่น้อยเคยมีสถานะเป็นเพื่อนร่วมอุดมการณ์ของท่านรัฐมนตรีและสมาชิกหลายคนที่นั่งอยู่ในที่นี้ ไม่ใช่หรือครับ และผมมองว่าเรื่องนี้เรื่องใหญ่นะครับท่านประธานเพราะหากเรานำข้อมูลมาดูกันจริงๆจะเห็นว่าหลังรัฐประหาร 2557 คนไทยจำนวนมากต้องหลบลี้หนีภัยทางการเมือง เป็นจำนวนมากที่สุดในรอบหลายทศวรรษที่ผ่านมา ผมจึงต้องถามท่านนายกผ่านท่านประธานสภาอีกสักครั้งครับว่าการคืนความยุติธรรมหรืออย่างน้อยคืนกระบวนการที่พิสูจน์ความบริสุทธิ์ที่เที่ยงธรรมให้กับพวกเขานี้ จะบรรทุกอยู่ในนโยบายของท่านไม่ได้เชียวหรือครับ หรือกระบวนการอำนวยความยุติธรรมให้พวกเขาได้หรือไม่ครับ หรือจะปล่อยพวกเขาไปแบบนี้เพราะพวกเขาหน้าตาไม่เหมือนเทวดาบนสวรรค์ชั้น 14 จึงทำให้ถูกมองข้ามปล่อยให้เป็นผู้ลี้ภัยทางการเมืองตามยถากรรมในต่างประเทศ เมื่อเป็นเช่นนี้ผมขอถามนะครับท่านประธานครับว่าท่านนายก ผมขอถามว่า ท่านพร้อมหรือไม่ที่ท่านจะลงนามในอนุสัญญาระหว่างประเทศว่าด้วยเรื่องการคุ้มครองบุคคลทุกคนจากการสูญหายโดยการบังคับตามคำแนะนำของคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติ ท่านจะบอกว่าพรรคเพื่อไทยไม่เคยมีนโยบายเรื่องนี้ตอนหาเสียงก็จริงอยู่แต่ท่านประธานครับ ประเทศไทยได้เคยแสดงเจตนารมณ์เข้าเป็นภาคีในสมัยรัฐบาลนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรเมื่อหลายปีก่อนรอเพียงการลงนามอย่างเป็นทางการเท่านั้นเองครับแต่น่าเสียดายครับรัฐบาลของท่านถูกรัฐประหารไปเสียก่อน ท่านประธานครับนอกจากนี้ ผมยังมีข้อกังวลต่อเชื้อปะทุระลอกใหม่ ที่กำลังจะตอกย้ำความไม่เสมอภาคทางกฎหมายในประเทศของเรา จากเหตุเมื่อไม่กี่สัปดาห์ก่อนครับ ได้มีอดีตนายกรัฐมนตรีที่เคยลี้ภัยทางการเมืองกลับมารับโทษยังประเทศไทยผู้คนต่างสรรเสริญครับว่าท่านคือสุภาพบุรุษยอดนักสู้ยอมเผชิญหน้ากับโทษทัณฑ์ที่ถูกใส่ร้ายป้ายสีไม่ได้รับความเป็นธรรมตั้งแต่ต้นผมเห็นด้วยนะครับท่านประธานที่ว่าอดีตนายกท่านไม่ได้รับความเป็นธรรมตั้งแต่ต้น และอดเห็นอกเห็นใจท่านไม่ได้นะครับในฐานะเพื่อนมนุษย์และในฐานะผู้ถูกกระทำเช่นกัน ผมเป็นหนึ่งคนนะครับที่เรียกร้องให้มีการรื้อฟื้นกระบวนการพิจารณาคดีของอดีตนายกท่านนี้ขึ้นมาใหม่ภายใต้กระบวนการที่เป็นธรรมภายใต้หลักนิติธรรมในรัฐบาลปกติที่มาโดยระบอบประชาธิปไตย แต่แล้วท่านเองกลับเลือกที่จะหันหลังให้ทางเลือกที่ยากลำบากในข้างต้น ตัดสินใจไปเลือกยอมรับและก้มหน้ารับชะตากรรมที่พ่วงด้วยโปรโมชั่นสุดพิเศษอย่างที่เรารับรู้กันอยู่ในเวลานี้ และที่ผมต้องพูดถึงเรื่องนี้ก็เพื่อชี้ให้เห็นว่านี่จะเป็นจุดกำเนิดลูกใหม่ของความรู้สึกที่ไม่เป็นธรรมไม่ยุติธรรมกับอีกหลายชีวิตที่ไม่ได้มีโอกาสได้รับสิทธิประโยชน์และเอกสิทธิพิเศษบางอย่างเช่นอดีตนายกท่านนี้ ตามมาด้วยคำถามจากสังคมมากมายครับท่านว่าไหนล่ะหลักนิติธรรมไหนล่ะความโปร่งใสและมาตรฐานของรัฐบาลท่าน ในฐานะปากเสียงของประชาชนจึงขอถามไปยังท่านนายกผ่านท่านประธานสภาว่า เรื่องนี้จะได้รับการแก้ไขหรือดำเนินการอย่างไรเพื่อให้เกิดกระบวนการอันเป็นที่ยอมรับว่ายุติด้วยธรรมแล้ว และขอฝากท่านประธานถามไปยังท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมครับว่าท่านมีแนวทางอย่างไรในการปฏิบัติต่อผู้ต้องหาผู้ต้องขังหรือนักโทษคดีทางการเมือง ที่มั่นใจว่าจะไม่มีการเลือกปฏิบัติไม่ว่าจะเรื่องสิทธิ์ในการต่อสู้คดีอย่างเป็นธรรมสิทธิ์ในการประกันตัวและสิทธิขั้นพื้นฐานของผู้ต้องขัง หากเวลานี้รัฐบาลไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นอย่างไรดีนะครับท่านประธานผมขอเสนอว่าแนวทางออกที่ดีที่สุดในเวลานี้คือการออกกฎหมายนิรโทษกรรมให้กับประชาชนที่ถูกดำเนินคดีจากผลพวงการแสดงออกทางการเมืองการชุมนุมการเรียกร้องการวิพากษ์วิจารณ์และการต่อต้านอำนาจรัฐยกเว้นไว้เพียงแค่คดีทุจริตและคดีที่เกิดจากการมุ่งหมายเอาชีวิตผู้อื่นเท่านั้นครับท่านประธานผมคิดว่านี่จะเป็นทางเลือกที่ดีที่สุดสำหรับรัฐบาลท่านที่จะเป็นผู้ผลักดันให้ได้สำเร็จ ท่านประธานที่เคารพครับ ประเทศไทยของเราเคยมีการออกกฎหมายนิรโทษกรรมมาแล้วกว่า 23 ฉบับครับหากวันนี้เราเห็นตรงกันว่าปัญหาถึงเวลาแล้วที่ทุกฝ่ายต้องมาทบทวนกันจริงจัง ผมว่าต้นตอของปัญหาที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่ประชาชนครับ ในระบอบประชาธิปไตยที่เป็นสากลนะครับประเทศเหล่านั้นต่างเปิดพื้นที่และสนับสนุนให้ผู้คนในประเทศได้คิดต่างได้วิพากษ์วิจารณ์หรือเรียกร้องทางการเมืองการปกครองโดยสุจริตและเปิดเผย ท่านประธานครับผมเชื่อว่ามาถึงวันนี้ประชาชนพร้อมที่จะให้โอกาสท่านนายกเศรษฐาได้บริหารบ้านเมืองและผมขอให้ท่านได้ใช้โอกาสนี้ได้ลองทำในสิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อประเทศทำทุกอย่างให้มันชัดเจนตรงไปตรงมาเถอะครับ อย่าทำให้ใครต่อใครได้ต้องมาตั้งคำถามเพิ่มเติมมากมายจากเหตุความไม่เชื่อมั่นว่าสิ่งที่นายกรัฐมนตรีนำมาแถลงต่อ รัฐสภาแห่งนี้คือความไม่จริงใจที่มีต่อการแก้ไขปัญหาให้กับประเทศชาติและประชาชน สุดท้ายนี้นะครับผมไม่ขออะไรมากครับผมขอเพียงส่งเสียงนี้ผ่านท่านประธานไปยังท่านนายกรัฐมนตรีได้โปรดตอบคำถามข้างต้นของผมซึ่งมีอยู่ด้วยกันหลายคำถามเพื่อให้เกิดความกระจ่างชัดไม่ว่าท่านนายกจะเห็นด้วยหรือเห็นต่างอย่างไร จะเห็นด้วยหรือเห็นต่างอย่างไรครับไม่สำคัญครับพี่น้องประชาชนเจ้าของอำนาจตัวจริงจะเป็นผู้ตัดสินเหตุและผลของท่านนายกเองครับขอบคุณครับ